สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปุ๊ก จิตรดา พงษ์บุปผานะคะ ถึงฉันไม่สวยมากมาย แต่ก็ใช้เลยเตะตานะคะ เรียกฉันว่าจิตรดา หนุ่มๆ บอกว่าฉันมันเท่อะ แต่ฉันนั้นอยากบอกว่าแท้จริงจิตรดาออกไปทางน่ารักนะคะ จิตรดาเป็นคนรักแมวที่ร้องยังงูยังต้องรักสัตว์นะคะ จิตรดาเป็นรักครอบครัวพ่อแม่ลูกๆ และผัวมากๆ นะคะ มีแง่ดีก็มีไม่ดี ขอคิดหน่อยสิมีอะไรบ้างนะจ๊ะ จิตรดาเป็นคนหุนหัน ถ้าต้องฆ่ากันก็ฆ่ากันนะคะ จิตรดาอย่าให้โมโห ถ้าลองโทโซดายับเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปทับหัวไอ้พุดดู เพราะว่ามันรู้จิตรดาไม่ธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปุ๊ก จิตรดา พงษ์บุปผานะคะ ถึงฉันไม่สวยมากมาย แต่ก็ใช้ไล่เตะตานะคะ เรียกฉันว่าจิตรดา หนุ่มๆ บอกว่าฉันมันเท่อะ แต่ฉันนั้นอยากบอกว่าแท้จริงจิตรดาออกไปทางน่ารักนะคะ จิตรดาเป็นคนรักแมวที่ร้องยังงูยังต้องรักสัตว์นะคะ จิตรดาเป็นรักครอบครัวพ่อแม่ลูกๆ และผัวมากๆ นะคะ มีแง่ดีก็มีไม่ดี ขอคิดหน่อยสิมีอะไรบ้างนะจ๊ะ จิตรดาเป็นคนหุนหัน ถ้าต้องฆ่ากันก็ฆ่ากันนะคะ จิตรดาอย่าให้โมโห ถ้าลองโทโซดายับเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปทับหัวไอ้พุดดู เพราะว่ามันรู้จิตรดาไม่ธรรมดานะคะ มีแง่ดีก็มีไม่ดี ขอคิดหน่อยสิมีอะไรบ้างนะจ๊ะ จิตรดาเป็นคนหุนหัน ถ้าต้องฆ่ากันก็ฆ่ากันนะคะ จิตรดาอย่าให้โมโห ถ้าลองโทโซดายับเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปทับหัวไอ้พุดดู เพราะว่ามันรู้ เพราะว่ามันรู้จิตรดาไม่ธรรมดานะคะ ดานะคะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปทับหัวไอ้พุดดู เพราะว่ามันรู้จิตรดาไม่ธรรมดานะคะ ถ้าไม่เชื่อให้ไปทับหัวไอ้พุดดู เพราะว่ามันรู้ จะดาไม่ธรรมดานะ
พอแล้วไงอ่ะ พอแล้ว เยอะ
ได้
ก็หว่านไว้อีกนะ เผื่อมันขึ้น หว่าน หว่านไม่ต้องเด็ดนะ
ตาคนนี้
มาอย่างคนแข็งแรง และอดทนที่ใจ ประหยัดกินประหยัดใช้ มาให้บ้านเกิด สิ่งนานาปีนี้ มีที่มั่นหมายปอง นวลเนื้อละออง เฝ้ามองทุกเย็นเล่นน้ำ ลอยเพลินเนิน
ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว